สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเปิดแบ่งปันวัตถุมงคลหลวงพ่อวิชัยวัดหัวเด่นนะคะ ลำดับแรกก็จะเป็นเหรียญมนต์พการค่ะ เหรียญมนต์พการเนื้อทองชนวนนะคะ หนึ่งพันสามร้อยบาทค่ะ เหรียญมนต์พการค่ะ หนึ่งพันสามร้อยบาทค่ะ ลำดับต่อมาก็จะเป็นพระศิวลีนะคะ รุ่นเจริญยศเจริญทรัพย์นะคะ เนื้อทองสัตตะโลหะค่ะ สร้างเพียง สี่ร้อยแปดสิบแปด องค์ค่ะ แปดร้อยบาทค่ะ นี่ด้านหลังค่ะ สร้างเพียง สี่ร้อยแปดสิบแปด องค์นะคะ แปดร้อยบาทค่ะ ลำดับต่อมาก็จะเป็นพระศิวลี รุ่นเจริญยศเจริญทรัพย์นะคะ เนื้อสำริดแดงทับทิมสยามค่ะ องค์นี้สร้างเพียง ห้าร้อยแปดสิบแปด องค์ค่ะ แปดร้อยบาทค่ะ ลำดับต่อมาก็จะเป็นหลวงพ่อพระชิมนะคะ พระศิวลีองค์จ้อยค่ะ เนื้อผงจินดามณีค่ะ มวลสารเก่าหลวงพ่อกวยนะคะ สองร้อยบาทค่ะ มวลสารเก่าหลวงพ่อกวยค่ะ สองร้อยบาทค่ะ ลำดับต่อมาก็จะเป็นรูปถ่ายสมัยเป็นรองเจ้าอาวาสนะคะ สมัยเป็นรองเจ้าอาวาสวัดโฆสิตารามค่ะ หนึ่งพันสามร้อยบาทค่ะ ด้านหลังก็จะมีจีวร มีเกศาหลวงพ่อนะคะ แล้วก็ปั๊มสิงค่ะ ลำดับต่อมาก็จะเป็น รูปเลื่อนสมณศักดิ์ปีหกสามค่ะ หนึ่งพันสองร้อยบาทค่ะ ด้านหลังก็มีจีวรหลวงพ่อนะคะ มีเกศาด้วยค่ะ รูปเลื่อนสมณศักดิ์ปีหกสามค่ะ หนึ่งพันสองร้อยบาทค่ะ ลำดับต่อมาก็จะเป็นลูกอมพุทธคุณไตรมาสหกห้านะคะ ห้าร้อยบาทค่ะ ลูกอมพุทธคุณค่ะ ห้าร้อยบาทค่ะ ลำดับต่อมาก็จะเป็นรูปถ่ายหลังยันหลวงพ่อวิชัยนะคะ สามร้อยห้าสิบ พูดนี่ สามร้อยบาทค่ะ เลี่ยมแล้วค่ะ เลี่ยมสวยงามเลยค่ะ ด้านหลังก็จะมีจีวรหลวงพ่อด้วยค่ะ แล้วก็มีสายสิญจน์ เลี่ยมสวยๆเลยค่ะ สนใจรายการไหนแอดไลน์มาสอบถามได้ค่ะ ศูนย์ แปด เจ็ด สาม เจ็ด หนึ่ง สี่ สอง เก้า หก ค่ะ ฝากกดติดตามกด Subscribe ไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ